ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มาเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนเฮาค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ขี้หมูลงสวนเบิดสู่ต้นแล้วค่ะ ฝนก็ลง ใส่แล้วฝนก็ลงพอดี ฝนลงหญ้าตัดแล้วก็งามงามค่ะ เบิ่งเพื่อนๆ เบิ่งหญ้า ตอนนี้ครึ้มค่ะ ครึ้ม ครึ้มสลับแดดค่ะ ฝั่งด้านทั้งด้านที่ถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ย จะเห็นอันภูเขาค่ะ บรรยากาศเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันออนซอนหญ้าค่ะเพื่อนๆ เพิ่งตัดไปก็งามงามค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามค่ะ นี่หญ้าเริ่มยาวแล้วได้น้ำฝนค่ะ ไปลูก ไป ไปค่ะ เข้าร่ม ไป ไปเข้าร่มลูกไป มันจะไม่สบาย ย่างเลาะสวนค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ย่างเลาะสวน ไป เช็คความเรียบร้อยของสวนค่ะเพื่อนๆ เช็คต้นใดมันเป็นจังใดเฮากับเบิ่ง ไปลูก เดี๋ยวพาลูกสาวเข้าร่มก่อนค่ะ เริ่มแดดแล้ว เดี๋ยวจะไม่สบาย ไปลูก วิ่งเลย เดี๋ยวคุณแม่ตามไป วิ่งเลยค่ะ ชุดก็เลือกใส่เองค่ะ ชุดนี้บ่ได้เหมาะกับย่างสวนเลยค่ะ ลูกสาวตัวน้อย เดี๋ยวเข้าร่มก่อนค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบสวนค่ะ ช่วงบ่ายค่ะเพื่อนๆ มีเวลาก็ลงสวนค่ะ นี่บรรยากาศ เขียว เขียวทั้งต้นผลไม้ เขียวทั้งต้นหญ้าค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ